มีใครเป็นเหมือนฉันไหมพวกเธอ สภาพแบบขาดๆเกินๆ อันไหนอยากแต่งหน้านี่แต่งเป็นชั่วโมง พอวันไม่แต่งพวกเธอสภาพก็ดูไม่ได้อย่างคลิปนี้แหละ <laughs> วันในคลิปนี้โรงเรียนน้องปิมหยุด พ่อเขาก็เข้ากะกลางคืน ตื่นเช้ามาฉันก็เลยชวนว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวกันไม่ต้องทำกับข้าว อันนี้ยังไม่ถึงร้านก๋วยเตี๋ยวนะพวกเธอ สามีฉันบอกว่าไปซื้อมันมาไว้นึ่งก่อน <laughs> เนี่ยเห็นไหมพวกเธอเชื่อฉันหรือยังเนี่ย ฉันมีคลิปแบบซื้อมันเนี่ยหลายคลิปแล้วนะพวกเธอ จอดรถก็ไกลไกลพวกเธอ จอดไว้หน้าเซเว่นนู่นแหละ พวกฉันก็เดินมาซื้อ ฉันก็เรียกว่ามาเลือกมันช่วยแม่หน่อย จะเอาสีไหนบ้าง ฉันก็ตั้งกล้องถ่ายคลิปใช่ไหมพวกเธอ ไม่มีใครเดินมาหาฉันเลย ซื้อแต่ละทีก็เกือบ 3 โลนะพวกเธอ ให้มันกินได้หลายวันหน่อย จะได้ไม่ต้องมาซื้อบ่อยๆ นี่ในระหว่างที่ฉันเลือกมันสามพ่อลูกเนี่ยพวกเธอชมนกชมปลาชมน้ำอยู่ <laughs> ออกจากชมปลาก็มาชมงูต่อพวกเธอ มาจอดรถกินก๋วยเตี๋ยว น้องปื้มเห็นงูบอกพ่อปื้มอยากดูงู มันก็เป็นงูปลอมแหละพวกเธอ แต่ฉันก็ไม่รู้เหตุผลหรอกว่าทำไมเขาถึงเอามาวางไว้ตรงนี้ ที่ฉันพากย์เสียงมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กใช่ไหมพวกเธอ ฉันนั่งพากย์อยู่ข้างไอ้ผ้าม่านนี่แหละ น้องปื้มเขาก็มาดึงผ้าม่านขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย มันก็ได้มีเสียงแบบนี้แหละ มาทีนี้มาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วพวกเธอ เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำตกแล้วก็มีผักสดให้ด้วย แต่ว่าผักเขาให้เยอะมากนะพวกเธอร้านนี้นะ ถ้าใครชอบกินผักนะมากินเลย น้องปิมเขาก็สั่งแบบเหมือนของผู้ใหญ่เขาก็กินหมดแล้วนะ เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว แต่ก็เสียอย่างหนึ่งที่ฉันลืมบอกว่าไม่เอาผัก ฉันก็เลยต้องไม่ได้มาเขี่ยผักออกให้เขา ส่วนสามีฉันก็ละลายกะปิใส่น้ำซุปเขาอยู่ <laughs> น้องปิมบอกว่าแม่ตักผักออก แต่ว่าไม่ต้องตักหมูกับลูกชิ้นหนูออกนะแม่ เริ่มกินเป็นแล้วไงพวกเธอ เริ่มหวงแล้วนะ แล้วฉันจะบอกว่าฉันสั่งพิเศษทุกคนเลยพวกเธอ สามถ้วยสามคนนะ น้องปิมเขาก็กินหมดถ้วยอะพวกเธอ แต่ว่าของน้องปิมพิเศษเครื่องไม่พอใช่ไหม ก็เอาพิเศษเส้นมาม่าอีกนะ เอาเส้นมาม่าสองก้อน เพราะว่าฉันก็จะแบ่งเส้นมาม่าให้ค่ะ ให้น้องปื้มด้วย พูดถึงกินก๋วยเตี๋ยวฉันจะเล่าย้อนไปตอนฉันเป็นเด็กก่อนพวกเธอ เด็กตั้งแต่เด็กจนถึงวัยประถมนะพวกเธอ ฉันไม่เคยได้กินก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะพวกเธอ ก็จะได้กินอยู่ แต่ว่าก็จะซื้อถุงนึงมากินด้วยกัน ก็ต้องกินกับข้าวนะพวกเธอ ถึงจะอิ่มกินด้วยกันในบ้าน แต่มันก็ไม่ได้ว่าลำบากหรอกพวกเธอ มันก็เป็นวิถีชีวิตนะ ซื้อก๋วยเตี๋ยวก็คือเอามากินด้วยกัน เอาข้าวเหนียวจิ้มน้ำด้วยพวกเธอจะได้อิ่ม ตอนนี้ฉันเห็นลูกฉันกินก๋วยเตี๋ยวได้แล้วฉันก็ดีใจมาก นี่ไงพวกเธอ ชื่อร้านเขาบอกก๋วยเตี๋ยวผักสด ก็เขาให้ผักมากินเยอะนะพวกเธอ กะหล่ำ โหระพา ถั่วงอก ถั่วฝักยาวนะพวกเธอ แล้วก็มีพริกแบบพริกจี่เป็นเม็ดนะพวกเธอ พริกสดนะ แบบฉันชอบมากว่าฉันชอบกินเผ็ด แล้วมันก็เป็นพริกแบบว่าแบบพริกไอ้พริกเขียวนะ มันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่หรอก ก็พอดีกินเลย ในถ้วยนี้น้องปิมเขาก็กินหมดนะพวกเธอ นี่เขากินใกล้หมดแล้วเนี่ย ส่วนน้องปื้มเขาก็กินแต่เส้นมาม่าพวกเธอ เอาลูกชิ้นเอาหมูให้เขาก็ไม่เอา ก็ขอถ้วยที่ร้านค้านั่นแหละมาแบ่งเส้นให้เขา เขาก็กินแต่เส้นแบบนี้แหละ นี่ก็สามีฉันพวกเธอชอบกินหมี่เหลือง กินเส้นหมี่เหลืองตลอด ก็ถูกใจมากเนี่ยที่มีผักสดด้วย แล้วผักถ้าเราไม่พอเราขอเพิ่มได้อีกนะพวกเธอ ส่วนอันนี้ก็ของฉันพวกเธอ แบบกินเผ็ด เผ็ดแบบหูหลูบนะฉันนะ <laughs> แล้วฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังว่าเผื่อสามีฉันจะได้มานั่งกินกับน้องปื้มอะ เดินไปดูงูอีกรอบหนึ่งนะพวกเธอ เห็นไหมตอนต้นคลิปที่ฉันมีแบบรูปงูรูปปั้นนะพวกเธอ แบบงอแงไม่ยอมกินต้องให้พ่อพาไปดูอีกรอบนึงนะถึงมายอมมานั่งกินนะพวกเธอ กินเสร็จแล้วฝนก็ไปปรอยพวกเธอ ไอ้ฝนตกทั้งวันนะวันนั้นน่ะ นี่พวกเธอถ้าออกจากบ้านแล้วไม่เข้าซีเจจะได้เหรอ บ้านฉันน่ะยังกับเป็นหุ้นส่วนเขา <laughs> น้องปิมก็บอกแม่ขอกินไอติมนะแม่ แม่อยากกินไอติมนะแม่ เลยบอกว่าไปลูกเอาคนละอันนะพอนะกับน้องนะเอาคนละอันพอ พ่อกับแม่ก็ได้กาแฟนั่นแหละพวกเธอก็เลยอยากมาซีเจ แล้วฉันจะเล่าย้อนไปอีกก่อน เมื่อกี้เล่าย้อนก๋วยเตี๋ยวใช่ไหม ตอนนี้จะมาย้อนตอนไอติมพวกเธอ สมัยเด็กไอติมฉันได้กินแต่อันละบาทนั่นแหละพวกเธอ แบบเป็นโคนนะ เป็นขนมปัง 5 บาทนะ ฉันไม่เคยได้กินนะพวกเธอ ไม่เคยจริงๆ นี่ไงไอติม น้องปิมเขาก็ได้ไอติมแตงโมนี่แหละ แล้วพวกเธอดูเสื้อลูกฉันเลอะน้ำก๋วยเตี๋ยวกระเด็นเต็มนะพวกเธอดูสินะ พอจะกลับออกไปสามีก็บอกว่าสั่งชามะนาวให้หน่อย โอ้ยพวกเธอดูชีวิตฉัน ออกจากซีเจแล้วก็เลยมาต่อ พรบ. รถยนต์ทีเนี้ย แค่มาต่อ พรบ. รถยนต์นี่แหละพวกเธอ ไปกลับบ้านกันทีเนี้ย เอาเสียงลูกชาย ปื้มเดินมาหอมแม่บอกว่าหอมหอม